ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับก็นำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสานะครับร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนาปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2565 ครับ นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนและประชาชนจิตอาสาร่วมกันปลูกหญ้าแฝกจำนวน 150,000 ต้นและต้นยางนาจำนวน 200 ต้นครับที่บริเวณคลองบางโจหมู่ที่ 4 ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ครับ
ทั้งนี้นะคะเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ดินและน้ำลดการชะลอพังทลายของหน้าดินที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งน้ำช่วยให้ประสงค์นิกรค่ะมีน้ำเพียงพอต่อการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็การทำการเกษตรด้วยส่งผลให้ชีวิตการเป็นอยู่ค่ะดีขึ้นอย่างเช่นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดตั้งทั่วทุกภูมิภาคให้ประชาชนกับป่าค่ะอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยเกื้อกูลกันทำให้ราษฎรมีที่อยู่ที่ทำกินเป็นหลักแหล่งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ